สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้มีข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตกับพี่ๆเพื่อนๆช่อง Yexayaeaja Channel เช่นเคยนะคะ ก็คือมาตรการ เงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ที่ได้ติดตามข่าวสารกันมานะคะ เมื่อวานนี้วันจันทร์นะคะ ได้ โอนเงินเข้าบัญชี ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ พี่น้องชาวนาเกษตรกรนะคะนำบัญชีไปเช็คดูที่ธนาคารธกสได้เรียบร้อยนะคะ ก็ไปเช็คดูนะคะว่าเงินเข้าโอนเรียบร้อยหรือยัง ถ้าใครยังไม่โอนนะคะ ก็ไปติดต่อธนาคาร เผื่อมีอะไรขาดตกบกพร่องนะเป็นการโอนเงินรอบสองนะคะ ส่วนปีใหม่ทางรัฐบาลนะคะ เปิดให้ใช้เส้นทางโทเวฟรีนะคะ บางปะอินโคราชนะคะ ใครเส้นทาง อีสานนะคะ ใช้เส้นทางนี้ประจำนะคะ ปีหนึ่งเลยนะคะ ได้ใช้ฟรีหนึ่งปีเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็จะมีจุดแวะพักให้ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ก็เป็นห้องน้ำสาธารณะชั่วคราวก่อนนะคะ ก็ใครสะดวก จะมีห้องน้ำส่วนตัวไว้ใช้บนรถก็พกถังพกขันพก อุปกรณ์เข้าห้องน้ำส่วนตัวไว้บนรถก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครเดินทางช่วงปีใหม่นะคะ รถอาจจะติดนะคะ ก็ห้องน้ำอาจจะไม่สะดวกนะคะ ถ้าใครใช้โทเวย์เนาะ แต่ถ้าใครที่วิ่งวิ่งเส้นทางปกติก็จุดแวะพักก็มีให้ท่านจอดมากมายนะคะ ก็เป็นข้อมูลข่าวสารดีๆในช่วงปีใหม่นะคะ ก็มีมาตรการอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ ได้พูดกันถึงก็คือการ ได้กลับมาใช้คนละครึ่งนะคะ แล้วก็เราไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็รอดูทางรัฐบาลจะนำไปพิจารณาเผื่อเราจะโชคดีได้ใช้เงินคนละครึ่งในช่วงปีใหม่ก่อนเงินดิจิตอลก็ได้นะคะ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตดีๆมาฝากพี่ป้าน้าอานะคะ ก็นี่นะคะ มาตรการใหม่ๆปีใหม่แล้วก็อยากได้เงินเที่ยวกันเนาะรอลุ้นกันไปนะคะว่าทางรัฐบาลเขาจะอนุมัติหรือเปล่าส่วนเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทที่เราติดตามข่าวสารกันมาเรื่อยๆเลยตอนนี้รัฐบาลก็เงียบไปนะคะ เงียบไปยังไม่มีข้อมูลใบใหม่เพิ่มขึ้นเลย เดี๋ยวแอดมีอะไรดีๆถ้าถ้าได้เงิน หนึ่งหมื่น จะรีบมาบอกเลยนะคะ แต่ตอนนี้เงิน หนึ่งหมื่น ยังเงียบๆอยู่นะคะ รอลุ้นเงินคนละครึ่งกันก่อนเนาะ รอลุ้นเงินคนละครึ่งกันก่อนนะคะ แล้วก็วันนี้จะอวยพร ปีใหม่ด้วยนะคะ ก็ใคร นับถือคริสต์นะคะ ก็ในช่วงปีใหม่ช่วงคริสต์มาสก็ให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ในวันคริสต์มาสค่ะ อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ แอดก็มา เป็นกำลังใจนะคะอวยพรปีใหม่ล่วงหน้าให้พี่ๆเพื่อนๆก่อนเลยแล้วกันนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ถ้าเป็นข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆ มาตรการใหม่ๆแอดจะมาบอกพี่ๆเพื่อนๆกล่าวเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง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 แจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมมากค่ะ สวัสดีค่ะ